อู้
อืม
เม็ด
เน่
เม็ดต่างรังเลยโอ้เต็มตาดเลยหมดแดง <laughs> ไม่ใช่เคย
เฮ้ยเลย อู้เยอะนะ
โอ้รอบเดียวนะขนาดล้นมั่งเลยมั่งนะ
อืมเยอะ
โอ้รอบเดียวได้ตีแกงเลยพี่น้องเออ
เยอะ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 
<laughs> ลุงบ้าไม่ไหวแล้ว
ครบมาจัง
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะพี่น้องนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู ค่ะวันนี้สาวปูพามาหาไข่มดแดงกันนะพี่น้องนะพอดีอยากกินไข่มดแดงต้มถีกับผักหว่านปลานะพี่น้องนะ แต่ว่า ลองมาดูก่อนนะพี่น้องนะปีนี้รังมดแดงไม่ค่อยมีห้าอยากนะพี่น้องนะสงสัยว่าจะแรงเกินไม่รู้ว่าได้แค่ไหนพี่น้องเออไปค่ะตามสาวปูไปห้ากันนะพี่น้องนะไปค่ะ วันเย็นแล้วพี่น้องเออแดดแขหมดแล้วนะ สาวปูเอาทาตากแดดแล้วนะพี่น้องนะแล้วก็เอาแป้งมันมานะมาโรย รังใหญ่ไม่มีพี่น้องเออห้าอยากมีรังเล็กๆนะ ไม่รู้ค่อยเยอะมากพี่น้องเออ มาตื้อมาน้อง น้องตีให้มันได้ไม่ล้นรังมันเล็กอยู่ด้วย
อื
รังนี้มีไหม
ม อืม
อุ้ยล้น
อืม
มีไหม หรือว่ารังเปล่า
โอ้ ดู
อุ้ยเสียดาย อุ้ยเดี๋ยวน้องขวาได้ขนาดเดี๋ยวหาใหม่ก่อน
เนี่ย
ได้แล้ววะ
ไม่แต่ยังไง
มาน้องเชื่อตั้งปีฟ้า
ไม่ต้องเลยเนี่ย อืม
อืมล้นมอน
ไอ้ยะ
มีทุกอ่าง
อย่างน้อย
อ่าล้นเร็วนะ
การนะ
ไม่ใช่ อันรังในนั้นก็มีรังรังเล็กข้างใน
เกิดตั้งจริง
มัน
มันจะลุ่ง
หัวละลงเร็วอันก็หลังมีรังเล็กอันมีมะ
ที่รอยมันมาแย่งตังมาเลี้ยง
น้องเคี้ยวไว้เฉยเฉย
หมดแดงเต็มหมดเลยกันละ เอาเรื่องก่อน มาช่วยนี่นี่งงมองไหม ครบ
ครบตาย เอา
มา
อ๋อน้ำมันเพ่
มานี่จะลงเห็นเลย ลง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  ลง
อ๋อ
อ๋อ โอ้ โห โห
เอาไปตีนะ
โหโหนะ น้องตัวหนู
เคลียร์เลยก็เออนะค่อยเพ่
ยาก
ถ้าเบื่อวะมาน้องตื้อตั้งผีห้าได้ลุงนะ เอาไหม
นี่ก็ต้องเรียก ต้องมองไม่เข้า
เอาไหมผีห้าหมายลุงไหม
ไม่ต้องเนี่ยคุณดันได้
ลงไหมเราไม่ลง ไม่ลงงั้นเราลงกระหลังเพ่ เอาไปตั้งสาวเดียวได้
น้อยเลยเร็ว ทุ่งกันตั้มบันเรือ
เอาไปตะ
ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น
มีไหมหลังนั้น น่าจะมีนะ หัวนะมีเออมีมีค่อยย้อย
นี่เดี๋ยววะ
ห้างก็เอาไปตะ
โอ้โห โอเค
ปนไปมั่งก็ไอ้จานก็เยอะๆนักเลยไปเทตะ ทางหลังมันมีไหม
นี่ก็
รางเลยไหม
ถูกไหม
โอ้มีมีมี เริ่มมีรางแล้วโอ้ยโยโยเต็มเลย ว้าว มีรางไงนะ หันแล้วมันค้นมาไว้รังหัน
นี่
เอาอย่าง
คนมาไว้หลังมันหลังนี้แล้ว
โรมา โรมา
นี่โอ้
เต็มเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้ยหันนั่นนั่น
ไอ้ยะ
โอ้ยเต็มเลยพี่น้องรังนี้
เป็นหนึ่ง ตัวแดงเป็นเลย นี่
อุ้ยล้นข้างหลัง
นี่เอาแต่ เอาแต่ตีลง
เอาแต่ตีลงลุงบ้าวะเอาแต่ตีลง
เอาแต่ตีลงแต่มันครบ เอาไปไปตีของตะกบ
ไปเทก่อนเทก่อนนะพี่น้องเออลุงบ้าวะ
โอ้ยไม่เป็นไร
เตี้ยเตี้ยผลตาดนะ
ไม่พ้นโซยเลยนะ
โอ้เต็มตาดเลยหมดแดง <laughs> ไม่ใช่เคย
ไม่รู้ เอาได้
เคยไม่รู้หมดแดงเต็มตาด
ยาวรีวิวนี่ ยาวรีวิวรีวิว
เดี๋ยวมันออกไปกับยะหมดนะ
อืมไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวน้องเอาเองก็ได้
ไม่พอก็ นี่โอ้คลั่นนี่หนู
ฮัน
อืมมา
พอได้แกง ขอไปซื้อผักหว่านปลาพี่น้องเออมาแกง
มา มาหา
อุ้ยได้เยอะ
เยอะ
อู้
ไม่ใช่อย่างเยอะเลยนะ
นั่นเลย
นี่ไปด้วยกัน อืม
หมดแดงก็เยอะค่อยก็เยอะ
เดี๋ยวก็เยอะ
ใหญ่
นี่ค่ะยาเป็นนั้นก่อนอ่ะมัน
โอ้นั่นผีสัตว์ใส่ชอบเพ่อันนั้นนั่นค่อยกัน
อืม ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้เยอะนี่
โอ้รอบเดียวนะขนาดล้นมั่งเลยมั่งนะ
อืมเยอะ
โอ้รอบเดียวได้ตีแกงเลยพี่น้องเออ
เยอะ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 
<laughs> ลุงบ้าไม่ไหวแล้ว
ครบมาจัง
<laughs> เดี๋ยวน้องทำเอง
ดู ทำเองได้แล้วก็กว่าโล
เหลือนสีนะจ๊ะ
ยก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  มานี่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 
ฮะ
ไม่มาตรงนี้
เห็นนี่ค่อยมันนกข้างๆเสียดายละพี่กวาดออก
เอาเสียได้เลย จะลงอะไร ครบ ได้รู้ด้วยทีเดียว
อุ้ย เยอะเลยเนาะ
คือว่าเยอะ
รังเล็กๆเองพี่น้องเออแล้วนี่รอบเดียวเนาะ ได้เป็นทาสเลย
ก็มันโอไปเองมันได้ตั้งไว้ได้ ไม่ถือมั่งแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหมกกลับมาตั้งไว้ก่อนหมกกลับมาไหม เฮ้ยน่ะโรดแล้วเป็ด กลับมาถึงอะไรเลยอ่ะ
เดือดสัตว์ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องเตะได้นี่ก่อน วู้เคบ เคบเตะยาก อืม เอ้า มันหมดแดงพี่เห็นข้างหลัง อุ้ยหมดแดงครบ อุ้ย
นั่น
อุ้ยค่อยไปลุย
นั่น มันจะลุ่งใช่ไหม
พี่ยืนไปข้างนู้นเออชาย
เดี๋ยว
อู้
อืม
เม็ด
เน่
เม็ดต่างหลังเลย นู้หลังนู้อ่ะพี่ฟังนู้
เห็นแล้ว
ไป อุ้ยค่อยไปเลย นั่นน่ะได้แล้วลงแล้ว ลงแล้วแต่มันบังใบไม้ตรงนี้แหละไม่ไข รังบนรังบน อู้รังบนนั่นหน้ามากเลยท่าทางนัก อู้มันลุยมันลุย อู้มันลุยมันลุยรังบนนั่น พอแล้ว นักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวปูกำลัง ตากค่อยหมดแดง ลบมาลุงบ้าวได้ เยอะเลยนะพี่น้องนะไม่ได้มาถ่ายให้ดู เนี่ยค่อยกำลังสวยพี่นะ ถ้า ฮะ ถ้าชาว่านี่เป็นปีก
ไม่ได้
รอบที่สองนะคะพี่น้อง
ช่วงนี้
แดดอีมดแล้วนะ อาใส่แปรงเอานะ แดดไม่ร้อนเลยตากทาดไม่ได้เลย
โอ้ย
รอบสองน้อยกว่ารอบเล็กนะ
อ่า เด็กกำลังฮิตนะ
โอ้รอบเล็กล่างเล็กๆเนาะแต่ว่าได้ นี่ก็เยอะเลยที่จริงนะแต่ผีทำล้น อุ้ย
ไม่นั่งตุ้งร่างถูกไหม
อืม
นั่นกันแหละตั้งแต่มันหมานะ อย่างเปิดเลยแต่หมา อืม
กวาดข้างๆออกก่อน
อืม อาล่า
เฮียกวาดค่อยอันกวาดได้ดี
อาล่า
ออกก่อนได้ขนาด
เออข้างตามมันโดนได้
<laughs>
มัดแม่นี่
ก็งั้นแหละ กินร้อยพี่น้องเออแต่ว่าครบเจ็บ ครบเจ็บนะพี่น้องนะ ของอร่อย หายาก ตีมีสักอ้นหนึ่งพี่น้องเออ
นี่นะพี่น้องผลงานรอบสองได้น้อยกว่ารอบแรกนะพี่น้องนะ
ตามตั้งแล้วไปตั้งตามตั้งนะ ไหม
ไปไว้ข้างบ้านในนั้นก็เอาเก็บไว้แล้ว ยังไม่ให้แหลกทีนะ
อืม
ทนมาก
โอ้ย
นี่นะพี่น้องผลงานวันนี้ นี่นะมาแป๊บเดียวพี่น้องเออ แค่มืดเลยละนะ ร่างมันไม่ค่อยมีพี่น้องเออได้แค่นี้เลยพี่น้องเออ ห้ายากนะ แต่ว่ายากลงมาห้าดูเนี่ยผลงานวันนี้นะพี่น้องนะ เห็นไหม
นี่ ต้องไปล้างแปรงออกก่อนนะ
คอยแกงให้ดูนะพี่น้องนะแกงแบบคนใต้นะพี่น้องนะ แกงใส่ผักหวานมันคนอีสานเลยพี่น้องเออ แต่คนละแบบกันเวลาแกง ใส่ผักหวานแบบน้อยคอยดูนะพี่น้องนะ
เพลงใช่เหรอเยอะ
ไม่เยอะไม่ได้แล้วพี่ แดดไม่ออกอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมมันเหี่ยวเปียกตึ้ง วัดไม่ได้
ไม่รู้เดี๋ยวเพลงหลังออก
นี่ถ้าซื้อหลายบาทนะ โหลสามสี่ร้อยนะ
ไป ที่เรือหัว
ร้อนพี่น้องเออ เมื่อเพเลยนะ แซบแซบกันกันพี่น้องเออหมดแดงกัด ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะพี่น้องนะค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ว่าสาวปูเอามาลงนะพี่น้องนะ ค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ